อุ๋งอิ๋งพูดอะไรในคลิปช่องเสี่ยนนท์ ดูคลิปนี้แล้วอาจมีโชค ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อย น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังนะครับผมเนาะ ซึ่งในคลิปเสี่ยนนท์พี่น้องช่วงส่งอีหล่าน้อยเฮาขึ้นรถตู้ เสี่ยนนท์นะครับผมเนาะได้บอกอีหล่าน้อยว่า วันนี้เป็นวันที่ 16 อีหล่าน้อยเฮาจะตอบเสี่ยนนท์ยังไง ไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันครับผม
ว่าแม่ไม่ใช่
พ่อบอกว่าในฝันพ่อฝันว่าอีหลาเตยล่าซีโอ
สาระสำคัญเนี่ยมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่16
เออ นี่แหละสำคัญนะบอกพ่อเนี่ย
พ่ออยากรู้มันบอก
แมน
บอกแม่น้ำพี่หมอนจีบอก พี่วัดศิวดลบอกแล้วอยู่หน้าเวทีตอนเตยล่า แล้วกาพ่อการใช่ก็บอกแล้วอยู่หน้าเวทีตอนเตยล่าแล้ว
บ่สำคัญสำคัญอยู่หม่องนี้น้อยๆเนี่ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง16ได้มื้อนี่
จะ16ไง
ก็16ไง
16ก็16ไง
เออ
ก็16
แฟนครับทำแอดมินมาได้พ่อนา
16 16 16
เออ
16 16 16ว่าซั่นสูตรปุ๋ยบ่พ่อ
16
8
เออ
โอ้เจริญงอกงามครับเป็นดอกออก
บ่ไปใส่ดอกอายุทั้งอุ้งอิงนี่ล่ะ
เจริญพรโยม
เออ
ดอกพร้อมบวกน้
ดอกข้อบวก
ห้อมบวกห้อม
ำกับมีดอกกับดอกเส้นหนึ่งแล้วกับเบอร์บวกใส่อีก
มีดอก
เอาแล้วทีนี้
เอา
ขอยังไม่ได้ยินบริษัทใช่ไหมต้องคอยก็เขาจับขอไปแล้วพี่น้องกลับไปเบิ่งคลิปช่องเสียนนท์ลำพูนเอาไปเที่ยวนะครับผมเสียนะครับดอกพ่อมาบอกครับ
อยากหู
ครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วฟังคลิปแล้ว ได้ยินว่าจั่งใดกันแหน่นะครับผมเนาะสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ต้องบอกไว้ก่อนว่า ทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้เล่น การพนันเลยพี่น้อง คลิปที่ทำขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับผม อีหลาน้อยเฮา บ่ได้เป็นเจ้าแม่ใบ้หวย อีหลาน้อยเฮาบ่ได้บอกเลขเด้พี่น้อง คำเว้าของน้องหลายคนเอาไปตีความหมาย อันนั้นก็ ขึ้นอยู่กับ ผู้ใดมักในเรื่องพวกนี้นะครับผมเนาะในเรื่องตัวเลข มักไผมักมันอันนี้เราห้ามกันบ่ได้คำเว้า ที่ บางคนอาจจะมักในเรื่องราวของตัวเลข เอาไปตีความหมาย เอาไปตีเป็นตัวเลขนั่นคือความมักความชื่นชอบของเพิ่นเป็นความมักความชื่นชอบส่วนตัวส่วนบุคคล ที่เพิ่นมักในเรื่องพวกนี้เนาะครับผมเนาะแล้วเราก็ไปห้ามเพิ่นบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง และก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลก็แล้วกันพี่น้องหลายคนมีความเชื่อ สำหรับ ดวงไผดวงมัน โชคไผหมานมันเนาะครับผมเนาะในเรื่องพวกนี้ หลายคนก็มีความเชื่อในความเชื่อของเพิ่น ผู้ใดบ่เชื่อเราก็ บ่ลบหลู่นะพี่น้อง เราก็บ่ไปก้าวก่ายเพิ่นเนาะครับผมเนาะ ย้ำอีกครั้งคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อีหล่าน้อยเราไม่ได้เป็นเจ้าแม่ใบ้หวย ย้ำอีกครั้งทางช่องบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ ใครชอบในเรื่องแบบนี้นะครับผมเนาะ ก็อย่าให้มันเดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้มันเดือดร้อนคนรอบข้าง มีร้อยซื้อจักห้าจักสิบเนาะครับผมเนาะ พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น พอได้ให้หัวใจได้ทำงาน ให้เลือดได้สูบฉีดในหัวใจเนาะครับผมเนาะ บ่แม่นว่ามีร้อยซื้อหมดร้อย ซื้อหมด120ซื้อหมด200จนติดหนี้ติดสิน อันนี้ก็บ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะ ทางช่องบ่าวอีสานจะย้ำอยู่ตลอด เล่นก็เล่นให้ มีสติพี่น้อง เล่นก็เล่นให้ มีขอบเขต อยู่ในความสามารถของเราที่จะเล่นได้ อย่าให้มันเดือดร้อนเจ้าของ อย่าให้มันเดือดร้อนถึงคนรอบข้าง อย่าให้มันเดือดร้อนถึงครอบครัวเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้พี่น้องฟังคลิปอีหล่าน้อยเราแล้วจากช่องเสี่ยนนท์ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆสามารถเข้าไปเบิ่ง ทางช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official ได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปเต็มๆทางช่องเสี่ยนนท์เนาะครับผมเนาะ ช่วงกำลัง ส่งอีหล่าน้อยเราขึ้นรถตู้เพื่อเดินทาง ไปงานมื้อนี้ต่อพี่น้องที่จังหวัด บุรีรัมย์ ลำปลายมาศ บุรีรัมย์เนาะครับผมเนาะ เดินทางหลายร้อยกิโลเลยพี่น้องมื้อนี้ ก็ถือว่างานมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ เดินทางจากปราจีนมาบุรีรัมย์พี่น้อง เป็นระยะทางที่ ทีมงานทุกคนเดินทางไกลมากเลยนะครับผมเนาะ หลายร้อยกิโลพี่น้อง ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคน ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน ให้กำลังใจศิลปินทุกๆท่าน ให้กำลังใจอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมทีมงานรถตู้นะครับผมเนาะ เดินทางก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ มื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาน่าจะอาศัยพักผ่อน ในรถตู้นอนในรถตู้เนาะครับผมเนาะ เพราะว่าเดินทางหลายร้อยกิโล แล้วก็มื้อวานนี้เนาะครับผมเนาะทำการแสดงตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 5พี่น้องที่ปราจีนเนาะครับผม อีหล่าน้อยกับทีมงานน่าจะต้องอาศัยพักผ่อน ในรถ ทีมงานรถตู้ก็ คลิปล่าสุดเห็นคลิปทางช่องช้างจักรพันธ์เนาะครับผมเนาะได้ถ่ายคลิปอยู่ ปั๊มน้ำมัน ทับลาน ก็เห็นทางพ่อเอกลงมา ที่หน้าร้านกาแฟ ส่วนทางอีหล่าน้อย หมอนอิง แล้วก็ช่างแต่งหน้าแองจี้ น่าจะพักผ่อนอยู่ในรถนะ นี่แหละพี่น้องต้องบอกว่าชีวิตศิลปินต้องเดินทางตลอดเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นใกล้ไกลพี่น้อง วันไหนงานใกล้กัน วันต่อวันนั่นเป็นเรื่องที่ดีไป วันไหนที่งานไกลกันหลายร้อยกิโลแบบนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยพี่น้องชีวิตศิลปิน ถ้าบ่มีความอดทนและใจที่รักในด้านนี้ บอกได้เลยว่าอยู่ยากนะครับผมเนาะ ส่วนอีหล่าน้อยเราบอกได้เลยว่า สู้เต็มที่ ถึงจะมีท้อบ้าง แต่อีหล่าน้อยเราไม่เคยยอมแพ้ สู้เต็มที่สำหรับอีหล่าน้อยเรา FC กะพร้อมยืนเคียงข้างอีหล่าน้อยไปแบบนี้ตลอด ไปแบบนี้เสมอนะครับผมเนาะสำหรับตัวบ่าวอีสานเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้อีหล่าน้อยเราให้ทีมงานรถตู้ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ๆนะครับผมเนาะเส้นทางนี้ถ้าไม่มีใจรักจริง อยู่บ่ได้โดน อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้ ย้ำอีกครั้งคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ได้เป็นเจ้าแม่ใบ้หวย แต่หลายคนชื่นชอบในเรื่องตัวเลขก็ตีคำเว้าของน้องไป อันนั้นคือเรื่องของเพิ่นมักเนาะครับผม อันนี้เราห้ามกันบ่ได้แต่น้องบ่ได้เป็นคนบอกบ่ได้เป็นคนใบ้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน และทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน เบิ่งเพื่อความบันเทิงพี่น้อง เบิ่งเพื่อความม่วน ครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม